สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูจะมาคุยกับนักเรียนเรื่องการจัดเก็บของใช้ส่วนตัวและการดูแลรักษาเสื้อผ้านะคะก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่าของใช้ส่วนตัวหมายถึงอะไรของใช้ส่วนตัวนะคะก็หมายถึงของที่มีลักษณะเฉพาะตัวบุคคลเช่นเสื้อผ้า รองเท้าเรื่องประดับความหมายของการจัดเก็บเสื้อผ้านะคะการจัดเก็บเสื้อผ้าก็หมายถึงการทำให้เสื้อผ้าคงสภาพใช้งานได้นานสะอาดและสามารถค้นหาเสื้อผ้าได้ง่ายนะคะ ครูมีคำถามชวนนักเรียนคิดนะคะนักเรียนมีวิธีการดูแลเสื้อผ้าของตอนเองอย่างไรครูก็มีวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้าจะมาแนะนำนักเรียนนะคะวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้า นำเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วไปซักและตากให้แหง้งนำเสื้อผ้าที่แหง้งมารีดและพับเก็บให้เรียบร้อยนำเสื้อผ้าที่สะอาดเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าแยกประเภทเสื้อผ้าก่อนที่จะจัดเก็บนะคะหรือหากนักเรียนพบเสื้อผ้ามีร่องรอยฉีกขาดหรือชำรุดควรซ่อมแซมก่อนสวมใส่ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับเสื้อผ้าชนิดต่างๆนะคะครับนี่ก็คือภาพที่เราจะต้องพับนั่นเองดูสิครับเสื้อผ้าตอนนี้แบบนี้เหรอคะที่เขาเรียกว่าภาพแบบไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยถูกต้องแล้วครับเราจะต้องจัดเก็บเสื้อผ้าโดยการพับเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบนั่นเองซึ่งสิ่งแรกเลยนะครับเราจะต้องมาแยกกางเกงแล้วก็ ประเภทของเสื้อก่อนนะครับแล้วก็จะเรียงลําดับก่อนว่าเราจะพับส่วนไหนเป็นส่วนแรกนะครับยกตัวอย่างเช่นครูวิาอาจจะต้องพับกางเกงก่อนเป็นอันดับแรกหรืออาจจะเป็นเสื้อก่อนอันดับแรกก็อยู่ที่ความเหมาะสมนั่นเองครับเรามาชมการสาธิตการพับเสื้อเลยไหมครับดีเลยค่ะครูวิทยาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะครับ ครับอันนี้ก็คือเสื้อแขนสั้นนะครับซึ่งอันดับแรกในการพับนั้นเราจะต้องติดกระดุมให้หมดก่อนนะครับหลังจากนั้นให้นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะครับค่อยๆกลับด้านเสื้อนะครับแล้วค่อยๆจัดทรงนะครับให้เรียบต่อมาให้นักเรียนนะครับจับทบนะครับก็คือด้านขอบของเสื้อนะครับมาถึงตรงกลึงการลำตัวนะครับลักษณะจะ เป็นระนาบเดียวกันแบบนี้นะครับแล้วก็พับแขนเสื้อครับกลับมาทำอีกหนึ่งด้านครับหลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนจับชายเสื้อขึ้นมานะครับพับมาหนึ่งทบนะครับแล้วก็จับมาอีกหนึ่งทบนะครับให้อยู่ในระนาบเดียวกันกับปกของเสื้อที่อยู่ด้านบนนี้นะครับสุดท้ายกลับด้านครับ ก็จะได้ภาพแขนเสื้อที่พับเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับต่อมานะครับเสื้อแขนยาวนะครับเช่นเดิมเลยเราจะต,ต้องสังเกตรกระดุมนะครับจะต้องติดทบทุกเม็ดนะครับหลังจากนั้นนะครับให้พลิกเอาด้านหน้าไปไว้ด้านหลังแล้วนำด้านหลังมาไว้ด้านหน้าครับจะต้องทํำบริเวณที่มีพื้นที่ราบเท่านั้นนะครับ ค่อยๆจัดทรงนะครับพับทบด้านข้างของเสื้อเข้ามานะครับถึงกึ่งกลางลำตัวครับค่อยๆพับแขนเสื้อขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เส้นแขนเสื้อตรงนี้นะครับเป็นเส้นเดียวกันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับสิ่งสำคัญนะครับนักเรียนจะต้องดูปก,ก่อนนะครับ ปกของเสื้อกับขอบของเสื้อตรงนี้นะครับจะกินขอบมาเยอะไม่ได้นะครับจะทําให้ไม่สวยงามนั่นเองนะครับจะต้องเว้นไว้สักประมาณ2นิ้วนะครับต่อมาทําเช่นเดียวกันครับค่อยๆพับทบมานะครับหลังจากนั้นก็เก็บแขนเสื้อครับพับ ชายเสื้อขึ้นมานะครับ1ทบนะครับแล้วก็พับมาอีก1ทบนะครับให้ถึงขอบปกเสื้อนะครับค่อยๆพลิกครับหรือกลับด้านนั่นเองก็จะได้ภาพของเสื้อที่พับสําเร็จแล้วนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือกางเกงขาสั้นนั่นเองนะครับเริ่มจากกลับด้านนะครับ เมื่อกลับด้านเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะครับพับขากางเกงข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียนถนัดนะครับทบเข้ามาหากันนะครับหลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนพับชายกางเกงเนี่ยครับขึ้นไปถึงขอบกางเกงครับแล้วก็กลับด้านครับก็จะได้ภาพและก็ได้ผลงานที่สำเร็จนั่นเองครับ ต่อมากางเกงขายาวนะครับเริ่มเหมือนเดิมเลยครับทำคล้ายคลึงกับกางเกงขาสั้นนะครับในยการกลับด้านของกางเกงนะครับทําให้เรียบก่อนนะครับหลังจากนั้นทบขาข้างซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้ครับเข้าหากันหลังจากนั้นนะครับพับ ชายกางเกงครับขึ้นมาถ้ายาวก็อาจจะเป็น4ี่ทบแต่ถ้าสั้นหน่อยอาจจะเป็น3มทบก็ได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ขนาดของกางเกงขายาวของเรานะครับครูวิขอพับสามทบนะครับเริ่มจากพับขึ้นมา1ทบนะครับแล้วก็ทบที่สองครับทบที่สาก็จะถึงขอบกางเกงพอดีนะครับหลังจากนั้นนะครับให้กลับด้านครับสำเร็จแล้วครับ พับกางเกงขายาวครับเดี๋ยวเรามาดูครูฝไฟยสาธิตกันบ้างนะครับสำหรับต่อไปนะคะก็จะเป็นการสาธิตเสื้อยืดนะคะหรือการพับเสื้อยืดน,นั่นเองค่ะเริ่มจากนะคะเราจะพลิกมาในส่วนของด้านหน้าแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะนำในส่วนของด้านหน้าไปอยู่ด้านหลังแล้วก็นำด้านหลังขึ้นด้านบนนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราทําให้มันเรียบนะคะให้มันเสมอทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะคะหลังจากนั้นให้พับในส่วนอาจจะเป็นด้านใดด้านหนึ่งก่อนก็ได้นะคะพับเข้าหาตัวนั่นเองค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นพับในส่วนของแขนนะคะซึ่งตรงนี้นะคะ ทําให้มันพอดีกับในตัวของตัวของแขนนั่นเองค่ะต่อไปค่ะเราจะพับอีกด้านหนึ่งนะคะพับเข้าหาตัวเหมือนกันเลยค่ะด้านนี้นะคะแล้วก็ทําให้มันมีความเสมอกันนะคะแล้วก็พับในส่วนของด้านแขนเหมือนกันเลยค่ะอันนี้นะคะเมื่อพับแบบได้ลักษณะนี้แล้วต่อไปค่ะ ให้เราใช้มือของเรานี้จับในส่วนของด้านล่างนะคะแล้วก็พับขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะหส่วนนะคะแล้วก็พับจากส่วนนี้นะคะขึ้นไปด้านบนนะคะให้มันเสมอกันนะคะระหว่างของบริเวณส่วนคอนะคะคอเสื้อนะคะหลังจากนั้นให้พลิกกลับมานะคะ จะได้เป็นลักษณะนี้ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการพับเสื้อกล้ามนั่นเองนะคะเสื้อกล้ามที่เรานำมานะคะแบบนี้หลังจากนั้นจะกลับจากด้านหน้าไปอยู่ด้านหลังด้านหลังมาอยู่ด้านหน้านะคะแบบนี้ค่ะแล้วพับจาก ด้านใดด้านหนึ่งนะคะเข้ามาหาตัวนะคะแบบนี้แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งเหมือนกันค่ะทําเช่นเดิมนะคะพับเข้าหาตัวแบบนี้นะคะหลังจากนั้นพับในส่วนด้านล่างนะคะขึ้นไปหนึ่งส่วนค่ะต่อไปนะคะ พับในส่วนนี้ขึ้นไปด้านบนนะคะแล้วก็พลิกกลับมาด้านหน้านั่นเองค่ะจะได้ในลักษณะนี้นะคะเสื้อกล้ามนะคะเสร็จแล้วค่ะต่อไปนะคะเป็นในส่วนของกางเกงในนั่นเองค่ะซึ่งแบบนี้เด็กๆหลายคนก็มีไว้สำหรับสวมใส่แล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นนะคะเวลาพับตรงนี้แต่ละบ้านอาจจะพับไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็จะพลิกกลับไปด้านหลังนั่นเองค่ะหลังจากนั้นจะพับในส่วนนี้นะคะเข้าหาตัวต่อไปพับในส่วนด้านขวามือของครูนี้นะคะเข้าหาตัวเช่นกันนะคะแล้วก็พับในส่วนด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะแล้วก็พลิกกลับมานะคะจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะสำหรับกางเกงในนะคะ ซึ่งตรงนี้เด็กๆอาจจะพับได้หลากหลายวิธีด้วยเช่นกันนะคะเอาละค่ะเมื่อนักเรียนรู้วิธีการพับเสื้อผ้าแต่ละประเภทนะคะตอนนี้เรามาดูซิว่าการพับเสื้อผ้าเก็บให้เรียบร้อยน่ะมีประโยชน์อย่างไรนักเรียนตอบได้ไหมคะ ประโยชน์ของการจัดเก็บเสื้อผ้าก็คือช่วยให้สะดวกต่อการค้นหาและสวมใส่ช่วยให้เสื้อผ้าสะอาดเรียบร้อยและช่วยประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บนะคะ mm hmm. อาลค่าทีนี้ได้เวลาทำใบงานกันแล้วนะคะนักเรียนหยิบใบงานขึ้นมาเลยค่ะใบงานเรื่องเสื้อผ้าของฉัน ดูคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนวาดภาพขั้นตอนการจัดเก็บเสื้อผ้าด้วยวิธีการพับวาดมาเลยคะละล่ะอย่าลืมระบายสีส,สวยๆนะคะเสร็จแล้วนักเรียนบอกประโยชน์ของการจัดเก็บเสื้อผ้ามาให้ถูกต้องด้วยนะคะลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ครูขอสรุปบทเรียนสั้นๆน,นะคะเสื้อผ้าที่ตากแห้งแล้วควรเก็บให้เป็นระเบียบเพื่อความสะดวกในการนำไปพับหรือรีดก่อนเก็บเข้าตู้เสื้อผ้านะคะทำการบ้านแล้วอย่าลืมดูมนะคะว่าเราจะเก็บเสื้อผ้าของเราเรียบร้อยหรือ,อยังพบกับคุณครูได้ใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ